นี่เป็นวงเวียนใจกลางเมืองลพบุรีนะครับ วงเวียนน้ำพุ โอ้แมนอยู่อ่ะโอ้แมนอยู่ นี่นะครับจุดนี้เป็นใจกลางเมืองลพบุรี โอ้เสาไฟพระนารายณ์ สุดถนนเลยเสาไฟพระนารายณ์ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้แผงศรเนี่ยยิงลูกศร โอ้ยาวถึงโน่นเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเสาไฟกี่ต้น ส่วนโซนนี้ที่เป็นร่มรื่นเนี่ยก็จะเป็นโซนนกนะครับมีนกนานาชนิด จะอยู่ในกรงมันจะมืดทึบไปหน่อยถ่ายไม่ชัดนะครับ ก็จะไม่ได้ถ่ายให้ได้ชมกัน เพราะว่ามันทึบ แสงไม่พอ นะครับเต็มไปด้วยต้น อะไรก็ไม่รู้ สีสวยมากเลยนกตัวนี้ อันนี้ไม่ชัดครับเพราะว่ากรงหนา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชะนีธรรมดานะครับ เขาบอกว่าเป็นชะนีธรรมดา ไปไหนแล้วไม่รู้ไม่มีเสียงเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ สงสัยตรงนี้เป็นชะนีตัวผู้ กำลังนั่งเล่นหำอยู่นั่นครับ บังเอิญว่าผ่านมาเจอท่อส่งน้ำประปาสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับอยู่ในสวนสัตว์ ลพบุรี นี่ครับที่ล้อมไว้ ตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับเนี่ย เป็นท่อน้ำประปาทำด้วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าเป็น น่าจะเป็นปูนเป็น อิฐ อ๋อท่อประปา เหมือนกับเอาเป็นดินปั้นอะดินเผานะครับ สมัยนั้นยังไม่มีเหล็กมั้งคิดว่า เดี๋ยวไปอ่านประวัติด้านหน้าดูครับ อันนั้นเป็นแผนผังแนวท่อประปา จากแหล่งน้ำ ทะเลชุบศรพระราชวังนารายณ์ นี่ครับความเป็นมาของระบบท่อน้ำประปาไทย ท่อประปาดินเผาอ๋อเป็นดินเผาท่อประปาดินเผาสร้างขึ้นระหว่างปีพ.ศ. 2202โอ้โหนานมาก 2202 ถึง 2209 โดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงโปรดให้ช่างชาวฝรั่งเศสก่อสร้างเพื่อส่งน้ำจากทะเลชุบศรมาวังนารายณ์ราชนิเวศระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร ท่อดินเผาขนาด 35 เซนติเมตรที่เห็นอยู่นี้เป็นท่อดั้งเดิมแห่งแรกของไทยที่เหลืออยู่ในปัจจุบันงบประมาณในการปรับปรุงจำนวน 204,960 บาทโดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและมูลนิธิพลเอกหอมโฮ่ลำยอง กิจการศาลพระการ เนี่ยครับล้อมไว้อย่างนี้ เป็นท่อประปาดินเผา ให้ช่างฝรั่งเศสชาวฝรั่งเศสมาทำ ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คือหนูอะไรนี่ หนูหรือว่าตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ กระจิตลิดเลยนะ เหมือนกระต่ายบวกกับหนูผสมพันธุ์กัน อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ที่เอาเข้าไปออกตามงานวัดน่ะ แพะใช่ไหมอ๋อแพะ ที่เขาเรียกว่าเขาแพะก็ตรงนี้นี่เองนี่แหละเขาแพะอ๋อ แพะมันจะมีเขาอย่างนี้เอง เขาแพะ ฮัลโหล อ่ะเขาแพะ เหมือนจะหลับเลยนะ กินไปหลับไป เมื่อกี้แพะอันนี้เป็นแกะนะครับแกะ ขนแกะ แกะเป็นอย่างนี้เอง ชื่อมันจะคล้ายๆกัน ตรงนี้เป็น The Big Monkey Show แต่ไม่มีโชว์นะครับช่วงนี้ ยังไม่เข้าสู่ปกติ ส่วนตรงนี้เป็นนกอะไรเนี่ย นกกระจอกเทศก็ไม่ใช่ นึกว่าหุ่น ของจริงนะครับเนี่ยกระดุกกระดิกได้อยู่ มีอยู่2ตัว ตัวใหญ่มาก นี่อีกตัวหนึ่ง ใกล้ๆ นกอะไรเนาะ สีสวยเลยหัวมัน เหมือนกับอสีมาทา ส่วนตรงนี้ก็คือม้า เนี่ยครับม้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นลิง ลิงอะไร ลิงแชมเปญซีเหรอ มีอยู่กี่ตัว 2 ตัว ตอนนั้นมาแล้วมาแล้ว เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ยุคแรกๆ ส่วนต้นนี้ที่อยู่ข้างๆกันนี้เห็นมันแปลกประหลาดดี เขาเรียกว่าต้นขี้หนอนเนี่ยครับ มันจะเป็นขรุขระแบบนี้ทั้งต้นเลย ไม่ใช่ต้นขี้หูดนะ แต่เขาเรียกว่าต้นขี้หนอนนะครับ จะเป็นตะปูดตะปีดอย่างนี้เลยนะครับ